สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเต้จาก T-Evergreen Adventure ครับวันนี้ครับผมอยู่ที่ชลบุรีครับสัตหีบพามาดูครับโดม แปด เมตรที่ทางเรานะครับ renovate จากโดมแบรนด์อื่นนะครับก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาติดตั้งเรียบร้อยเปิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาคุยกับพี่เจ้าของร้านครับวันนี้ผมอยู่กับพี่เก่งครับเดี๋ยวให้พี่เก่งแนะนำตัวเองว่าเป็นใครนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
ชื่อเก่งค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Chocky Chunk คาเฟ่ค่ะ
อ่าพี่
อยู่ที่สัตหีบชลบุรีค่ะ
ครับผม โดมตัวนี้แนวคิดในการสร้างพื้นที่ตรงนี้พี่เก่งมีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ก็คืออยากจะให้สร้างพื้นที่ที่แบบใกล้ชิดกับธรรมชาติเป็นโดม
โอเค
อ่าแล้วก็อยากให้ดูแปลกตาค่ะ สามารถเข้ามาพักผ่อนแล้วก็นั่งชิลได้ค่ะ
อ่าเงียบสงบด้วยนะครับใครที่แบบว่ามาเที่ยวแถวนี้ก็แวะมาได้เลยนะครับพื้นที่ผมเห็นพื้นที่มีพื้นที่ว่างอยู่ข้างนอกในอนาคตพี่เก่งทำอะไรเพิ่มเติมไหมพี่ตรงนี้
ตอนกลางคืนเนี่ยคิดว่าจะจัดเป็นที่นั่งชิลก็มีเล่นดนตรีสดให้ หรือว่าถ้าใครชอบเอ่อเข้ามานั่งด้านในก็ได้ คาเฟ่กลางคืนได้ด้วย
นะครับก็ครบครันเลยมาที่เดียวจบเลยทางพี่เก่งรู้จัก T-Evergreen ได้ยังไงพี่
รู้จักผ่านเอ่อทาง Facebook ค่ะ พอหลังจากนั้นเขาก็จะมีการแบบมาวัดพื้นที่
อ่า
เพราะว่าอันนี้แต่ก่อนเป็นเป็นโดมเก่านะคะ
ครับผม
แต่ว่าส่วนของผ้าใบมันฉีกแล้ว
อืม
เราก็มีการซื้อตัวผ้าใบใหม่ แล้วก็เพิ่มตัวเอ่อฉนวนกันความร้อนไปด้วยค่ะ
โดมโดมตัวนี้ผมอยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะจะไม่ใช่ของ T-Evergreen นะก็จะเป็นแบรนด์อื่นนะครับทางลูกค้าใช้มาก่อนแต่ว่าเกิดปัญหาก็คือ มีผ้าใบเสียหายนะครับแล้วก็เกิดเชื้อราเกิดอะไรเงี้ยทาง T-Evergreen นะครับก็ได้ลงพื้นที่นะมาวัดขนาดมาวัดพื้นที่เพื่อที่จะแบบว่าเอาผ้าใบตัวใหม่นะเหมือนกับเป็นการ renovate นะครับก็เอามาเปลี่ยนนะก็ตัวนี้มีฉนวนด้วยก็คือกันความร้อน
ใช่ ก่อนหน้านี้เขาจะไม่มีฉนวนก็คือแอร์แอร์ก็จะร้อนค่ะ
ครับ ร้อน ใช่ครับ
ช่องใสนี้ทางบริษัทเขาแนะนำมาว่าถ้าติดตั้งแบบนี้จะจะดีกว่าอย่างนี้ค่ะ
อ่า ครับผม
มันจะเหมือนก็ประหยัดค่าแอร์ด้วยตอนแรกมันสูงไปมันเลยไปช่องนึงอะค่ะ
อ่า น่าจะอีกช่องหนึ่ง
ใช่
อยากจะถามพี่เก่งว่าคาเฟ่ตรงเนี้ยถึงเลือกใช้เป็นโดมครับ
คือในพื้นที่สัตหีบหรือว่าในในในละแวกจังหวัดเนี่ยค่ะไม่ไม่ค่อยมีใครใช้เอ่อพวก
อืม
ลักษณะโดมมาทำเป็นคาเฟ่
เอาน้อย
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบทำเป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็นห้องนอน
อ่าใครผ่านไปผ่านมาก็น่าจะเอ๊ะนะว่าเอ๊ะคืออะไรเอาแวะเข้ามาหน่อย
อืมมีทุกคนบอกว่าแบบร้านน่ารักเออ <chuckles> สำหรับใครที่มาเที่ยวที่ร้านมาแวะที่สัตหีบก็แวะมาที่ร้านได้นะคะ
นะครับ อ่าครับ ครับ
อ่าที่ร้านมีอ่าทั้งเครื่องดื่มแล้วก็กาแฟ นะคะแล้วก็เอ่อ พวกเบเกอรี่ก็คือทางร้านเป็นคนทำเองนะคะที่แนะนำเลยก็จะเป็นพวก
ครับ
shortcake สตรอเบอรี่ shortcake เค้กผลไม้สดต่างๆอะค่ะแล้วก็มีบานอฟฟี่ด้วยนะคะ
อืม ครับผม
อืม
มาเที่ยวได้ครับไม่ไกลจากกรุงเทพนะแล้วก็เป็นโดมด้วยนั่งสบายด้วยนะข้างในไม่ร้อนนะครับ
ใช่แอร์เย็นแน่นอน
แอร์เย็นแน่นอนนะครับ โอเคแต่วันนี้ก็อาจจะต้องลากันไปก่อนนะครับโอเคผมเต้จาก T-Evergreen Adventure ครับแล้วก็ลูกค้าที่สนใจนะครับเต็นท์โดมนะสามารถติดต่อได้ที่ T-Evergreen Resort นะครับ ไลน์แอดนะครับสามารถทักเข้าไปพูดคุยได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับ